สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะ ตอนนี้เรากำลัง ย้ายที่นะคะ ไปเบิ่งกันค่ะพี่น้องว่า เราจะไปลงตรงไหนนะคะ เราย้ายเข้ามาในเมืองนะคะ ห่างจากสถานที่เมื่อเช้าที่แก้มถ่ายประมาณ กิโลกว่าๆนะคะ
ตะไคร้ก็ว่าหันอยู่ด้วยค่ะ
นี่ ถึงแล้วนะคะ
ว่าหันว่าเจอตาแล้วค่ะ
รถกำลังปรับพื้นที่ค่ะ
บ้าน
อ๋อ แต่ว่ารถบัสได้ไปจอดข้างในใช่ไหม
ใช่
ใช่หมองซักผ้าแม่
รถรถสั่ง
โอ้ยมันล้านยี่สิบบาทตัวนั้น
สั่งกับคุณ ว่าแม่นนี่นี่
เอาจริง
ไฟอีกแล้ว
ข้างหลังนี่นี่
ไม่มีไฟอีกแล้วอีกโต
แปว
เราโดนช็อตอีกแล้ว
อ๋อกระเทยเท้า
ก็หันหนาวมาทั้งปีรถไป
โอ้ย
หาหมองกลับรถแล้วหันหนาว
นั่นเด็กรถ อ่ากลับ
อ๋อมาจอดฟังที่นี่
เออ ไอ้ก็ไปกลับทางพุ่นให้เฮ็ดพาเราเฮ็ดนั่น เราบ่จักเดะ เฮ็ดใหม่ว่าจั่งซี้
นำอยู่
ตอนนี้เราก็
ว่า
มานำก้นกันนะคะพี่น้อง มากลับรถค่ะ
ผู้ใดว่าสิชุดสีส้มเฮ็ดมือแผ่ๆอยู่
<laughs> ทั้งสามสุดนั่นล่ะ
เออ สีม่วงสีฟ้าสีส้มผู้ใดวะ
คุณนายแม่
ว่าฮ้อนบ่
<laughs> ว้ายแล้วก็จะไปจอดใกล้ๆนะคะ เอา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  เอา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 
แล่นหนีรถ
<laughs>
ย่านรถ อย่าว่าอีแอดมินยางมาเด้อน่ะ
แล่นหนี้เลยไป
ยางไว้
อ้าวเขาให้อยู่พุ่นอีบ้าเอ้ยมึงยางมาหยัง
โอ้ย
บอก
บอกมันเนี่ย
ไปพูดไปพูด ไปพูด ยางมาหยังรถไปจอดพุ่นอีบ้าเอ้ย
โอ้ย
ใส่ประสาทกูก่อน
<laughs> เข้ามาแล้วค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ ไปหาหม่องซักผ้าก่อนนะคะ ขณะนี้เวลา บ่ายสองโมง หรือเปล่า เพิ่งหาสถานที่ได้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าตรงนั้นมันลงไม่ได้จริงๆ รถลงบ่ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ เออบ่มีหม้องอยู่อีกคือเก่าไปหาหม้องซักผ้าเห็นร้านซักผ้าบ่ล่ะ
บ่ได้
เอ้าอย่าว่าให้ย่างกลับคืนอีกเถาะนายฮะ มาแต่ทางนี้ เรามาแต่ทางนี้ มาครบเบิดแล้ว เป็นบ้าติ
ก็คือเห็นสอง
มาครบเบิดแล้ว เขาไปยูเทิร์น เออ เขาไปยูเทิร์นนะคะ นี่ เราก็จะเล่นตรงนี้แหมอย่าว่าร้านหยอดซักผ้าอยู่ไกลเด้อขอบคุณค่ะ ทางพี่ อาจารย์นักดนตรีเรามาสำรวจแล้วแล้วว่าป๊าดเพียร้านอุปกรณ์บ่อึดหม้องกินแต่ว่าก็บ่มีหม้องนอนคือเก่า อ้ายเซานอนแล้ว ไปหาซักผ้านะคะกำลังโสกันแล้วนี่ฮะ จักเลาว่าย่างมานี่ล่ะบ่ไกลบ่ไกลแบบใดบุ <laughs> ไสล่ะ นี่เด้แต่ว่ามันแถว ซี เจ นี่บ่โอ้ร้อนแดด ซักแล้วแล้วให้แดดจั่งซี้แหน่เด้อล่ะ มีเซเว่นอีเลฟเว่นว้ายไสล่ะแม่โอ๊ยร้อนแดด จักเลาว่าย่างมาอีกหน่อยหนึ่งเลาก็บ่บอกหนูว่าอยู่หม้องใด
ในซอยมันบอก
ในซอยไหม ไม่รู้
นั่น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 
เอ๋
สีน้ำเงิน
มินิมาร์ทตัวนั้น
ว้ายอยู่ในซอยเนี่ย
เอาติ
ขาเต้นดำๆขาเต้นขาดน่ะนะ
ใช่
สีน้ำเงินน่ะน่านสองอันน่ะตรงรถเก๋งขาวจอดมันจักรยานจอดน่ะเอาละ
อะ
ฝุ่นกองไอ้เล่อยุเครื่อง เครื่องโห
เอาเจ้าคือตาดีแต่ว่าไสว่า
เครื่องตั้งแต่สมัยน่ะนี่เห็นบ่น่ะ สามสี่เครื่องน่ะ เห็นบ่น่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้ย
โอ๊ย
ตาเนี่ย
ตา
ตาบักขามเขียว
ตาบ่หากินคัก
ใช่ได้บ่เนาะกูว่าคือเป็นตะคัง
จัก
เด็กมัน
แม่นบ่ล่ะ
คุณเยอะ
ฮะ เราก็เอาผ้าลงไว้เราก็
ได้อยู่ดอก
เราก็ไปหากินข้าวซั้นตั่ว
แม่นบ่ล่ะคือเป็นตะคัง
โอ๊ย มันมีหมายเลขขึ้นแมบๆอยู่
แม่นบ่
อุ๊ย แต่มันไม่ว่าง
บ่ได้ แม่ซักผ้าได้บ่ค่ะ
อืม
กูเมื่อย ได้อยู่ดอก
ได้ไหม
ได้
มีมาเก่าแท้
เดี๋ยวไปถามหมู่กัน
เหนื่อย <laughs> แม่นบ่ล่ะ น่ากลัวจัง ปาด ฮะ เอาติ
ไล่ได้อยู่แห่งเป็นหยังคือบ่มีตาเบิ่ง
เออ มันแม่นบ่นั่น มันแม่นร้านขายหรือ เอาละค่ะพี่น้องนะคะสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ